ที่บริเวณหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดยะลาค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ พนักงานนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงประชาชนค่ะ ร่วมพิธีเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา และร่วมกันร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติธงขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะสำหรับธงไตรรงค์หรือว่าธงชาติไทยถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินและร้อยดวงใจของคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่ง หล่อหลอมความรักความสามัคคี สร้างเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ก่อเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชาติไทย